สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ หากพูดถึงเหตุการณ์สำคัญในปัจจุบันที่กำลังเป็นที่กล่าวถึงในตอนนี้ ก็คงไม่พ้นเรื่องราวของกลุ่มตาลีบันที่ได้ประกาศว่ากลุ่มตาลีบัน ได้รับชัยชนะสามารถยึดครองเมืองต่างๆทั่วอัฟกานิสถานได้โดยสมบูรณ์ โดยโฆษกของตาลีบันกล่าวว่าสงครามในอัฟกานิสถานสิ้นสุดลงแล้ว เราได้บรรลุถึงเป้าหมายซึ่งก็คือเอกราชของประเทศและอิสรภาพของประชาชน เราคาดหวังว่ากองกำลังต่างชาติจะไม่เดินซ้ำรอยประสบการณ์ความล้มเหลวของพวกเขาในอัฟกานิสถานอีกครั้ง เป็นการประกาศชัยชนะของกลุ่มตาลีบันต่อสงครามที่มีมายาวนานถึง 20 ปีกันเลยทีเดียว วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปรู้จักกับกลุ่มตาลีบันว่าพวกเขามีความเป็นมาอย่างไร อีกทั้งเรื่องราวของพวกเขาได้ถูกนำไปอ้างอิงในหนังสงครามหลายๆเรื่อง ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยสงครามเย็นปี 1979 สหภาพโซเวียตได้ใช้กองกำลังทหาร บุกมายึดครองประเทศอัฟกานิสถานไว้ แต่ประชาชนส่วนหนึ่งไม่ต้องการถูกยึดครองโดยโซเวียต จึงตั้งทหารแบบกองโจรขึ้นมาในชื่อกลุ่มมูจาฮีดีน กลุ่มมูจาฮีดีนมีเป้าหมายคือขับไล่พวกโซเวียตออกไปให้ได้ และด้วยความที่สหรัฐก็ต่อสู้กับโซเวียตในสงครามเย็นอยู่แล้ว สหรัฐจึงให้ทุนและอาวุธกับกลุ่มมูจาฮีดีนเพื่อเอาไปต่อสู้กับโซเวียต และกลุ่มมูจาฮีดีนก็ทำสำเร็จ สามารถขับไล่โซเวียตออกจากประเทศอัฟกานิสถานได้ในปี 1989 หลังจากที่ขับไล่โซเวียตออกจากอัฟกานิสถานได้แล้วก็เกิดปัญหากันภายในกลุ่ม เพราะต่างก็เป็นชาวอัฟกานิสถาน ความคิดและความเชื่อของแต่ละคนแตกต่างกัน บางคนอยากให้ประเทศเจริญเหมือนชาติตะวันตก แต่บางคนก็ต้องการให้ประเทศกลายเป็นรัฐอิสลามอย่างเคร่งครัด กลุ่มตาลีบันได้กำเนิดขึ้นในปี 1994 โดยผู้ก่อตั้งคือมูฮัมเหม็ดโอมาน หนึ่งในทหารมูจาฮีดีน เขามีแนวคิดที่จะทำให้อัฟกานิสถานกลายเป็นรัฐอิสลามอีกครั้ง โดยมีกฎข้อบังคับต่างๆอย่างเข้มงวด เช่น ห้ามดูหนัง ฟังเพลง เด็กผู้หญิงห้ามเรียนหนังสือ และผู้หญิงที่โตแล้ว ห้ามทำงานนอกบ้าน ยกเว้นแค่อาชีพหมอ รวมถึงผู้หญิงต้องใส่ผ้าคลุมอย่างมิดชิด จนเห็นแค่ดวงตาเท่านั้น ในปี 1996 เหล่านักรบตาลีบันเคยบุกยึดกรุงคาบูลได้สำเร็จ และได้ประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศอัฟกานิสถานเป็น อิสลามิกเอมิเรต จากนั้นกฎหมายอิสลามอันเข้มงวดก็ถูกบังคับใช้ทันทีในกฎหมาย ไม่เพียงแค่ตีกรอบเพศหญิงอย่างเข้มงวดเท่านั้น แต่ผู้ปกครองที่เป็นผู้ชายหรือพ่อหากไม่สามารถควบคุมลูกสาวตัวเองได้ ก็มีบทลงโทษเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น พ่อของเด็กหญิงวัย 15 ปีคนหนึ่ง ที่ปล่อยให้ลูกสาวไปโรงเรียน ปรากฏว่า พ่อคนดังกล่าวถูกกลุ่มตาลีบันบุกมาสังหารถึงบ้าน เพราะมองว่าขัดต่อคำสั่งของตาลีบัน และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ชาวอัฟกานิสถานหลายๆคนไม่ต้องการให้กลุ่มตาลีบันยึดครองประเทศได้ เพราะนั่นหมายถึงสิทธิความเท่าเทียมในเพศหญิงคงหมดไป รวมถึงตาลีบันมีความโหดเหี้ยม พวกเขาสังหารได้แม้กระทั่งผู้บริสุทธิ์ เหตุการณ์ที่ทำให้สหรัฐอเมริกากับตาลีบันมีปัญหา และเริ่มทำสงครามกัน เกิดขึ้นในปี 2001 จากเหตุการณ์ 911 เครื่องบินชนตึก World Trade Center โดยผู้ที่ประกาศตัวเป็นผู้ก่อการร้ายก็คือโอซามา บินลาเดน หรือผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์ หลังเกิดเหตุ บินลาเดนหนีมาซ่อนตัวอยู่ที่อัฟกานิสถาน ภายใต้การคุ้มครองของตาลีบัน เนื่องจากกลุ่มอัลกออิดะห์และตาลีบันเป็นพันธมิตรต่อกัน เพราะมีอุดมการณ์เดียวกัน เมื่อสหรัฐสืบจนรู้ว่าบินลาเดนหนีไปกบดานอยู่ที่อัฟกานิสถาน จึงสั่งให้ตาลีบันส่งตัวบินลาเดนให้ แต่ตาลีบันปฏิเสธ ทำให้ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บูช ประกาศว่าตาลีบันต้องชดใช้กับเรื่องนี้ และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามตาลีบันที่มีมายาวนานจนถึงปัจจุบัน สหรัฐร่วมกับสหราชอาณาจักรได้เข้าบุกโจมตีตาลีบันในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2001 มีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเพื่อทำลายฐานที่มั่นของตาลีบันไปทั่วประเทศ โดยใช้เวลาแค่1เดือนเท่านั้น ตาลีบันก็แตกพ่าย ส่วนบินลาเดนก็หนีออกจากอัฟกานิสถานไปกบดานที่ปากีสถานแทน หลังจากที่ตาลีบันแตกพ่าย สหรัฐก็ช่วยประคองอัฟกานิสถาน มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จในปี 2004 และมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น โดยขณะนั้นฮามิด คาไซ ได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศ สถานการณ์บ้านเมืองเดินหน้าต่อไป และดูเหมือนว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านตาลีบันที่แตกพ่ายไปแล้ว ก็ได้รวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเอง โดยครั้งนี้ตาลีบันมีจุดประสงค์ที่จะนำประเทศปกครองด้วยแนวทาง อิสลามบริสุทธิ์ หรืออิสลามอย่างสมบูรณ์แบบให้ได้ พวกเขาสะสมอาวุธ และมีกระบวนการฝึกทหารอย่างเป็นรูปเป็นร่าง ไม่มีรายงานว่าพวกเขาได้อาวุธมาจากไหน เมื่อกองกำลังทหารเริ่มแข็งแกร่ง กลุ่มตาลีบันก็เริ่มทำสงคราม แย่งประเทศกับรัฐบาลอัฟกานิสถาน ตาลีบันพยายามปั่นป่วนอัฟกานิสถานอยู่เป็นระยะ คอยก่อเหตุการณ์แทบทุกอาทิตย์ ทั้งวางระเบิด ลักพาตัว กราดยิง และระเบิดพลีชีพ เพื่อจะยึดครองประเทศให้ได้ แต่ในขณะนั้นรัฐบาลอัฟกานิสถานก็มีสหรัฐคอยหนุนหลังอยู่ จึงทำได้ยาก เพราะสหรัฐมีทั้งอาวุธที่เหนือชั้นกว่ากลุ่มตาลีบันมาก ทำให้การพยายามยึดครองประเทศไม่สำเร็จ ตาลีบันได้แต่ป่วนอยู่เรื่อยๆ เป็นเวลาหลายปี กลุ่มตาลีบันใช้กลยุทธ์ต่อสู้ คือเกมระยะยาว พวกเขายื้อไปเรื่อยๆ แต่ระหว่างนั้นก็เก็บสะสมกองกำลังนักรบของตัวเองไว้ รอสักวันหนึ่ง เมื่อรัฐบาลอัฟกานิสถานอ่อนแรง ก็พร้อมบุกโจมตีในคราวเดียว ในขณะที่รัฐบาลอัฟกานิสถานพยายามพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ฝั่งตาลีบันก็เก็บสะสมกองทัพขนาดใหญ่เอาไว้ โดยมีนักรบที่พร้อมรบมากกว่า 85,000 คน หากเมื่อไหร่ที่สหรัฐถอนตัวจากการช่วยเหลืออัฟกานิสถาน ก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้ประเทศอัฟกานิสถานถูกยึด แล้ววันนั้นก็มาถึงเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวตอนหาเสียงว่า หากเขาได้เป็นประธานาธิบดี เขาจะจบสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ซะ และเมื่อไบเดนได้รับเลือก เขาก็ทำตามที่เขาพูดไว้ในตอนหาเสียงจริงๆ เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2021 ไบเดนกล่าวว่าจะถอนกำลังสหรัฐทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถานในวันที่ 11 กันยายน 2021 และหลังจากนั้นก็เป็นภาระหน้าที่ของอัฟกานิสถานที่จะต้องดูแลตัวเอง เมื่อทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คงจะมองว่าสหรัฐนั้นใจร้ายหรือใจดำ เพราะตัวผมเองก็คิดแบบนี้ในตอนแรก แต่เมื่อมารู้ว่าตลอดระยะเวลาที่สหรัฐคอยช่วยเหลืออัฟกานิสถาน ตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2020 ต้องใช้เงินไปกับสงครามนี้ ทั้งปกป้องคนอัฟกานิสถานและต่อสู้กับตาลีบัน รวมแล้วเป็นเงิน 946,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็เท่ากับ 31 ล้านล้านบาท ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือภาษีของประชาชนสหรัฐ ไม่ใช่แค่เงินเท่านั้น ยังมีทหารของสหรัฐที่เสียชีวิตจากสงครามนี้ในอัฟกานิสถานอีก 2,355 คน ประชาชนจึงตั้งคำถามว่าในเมื่อสหรัฐก็สังหารบินลาเดนไปแล้ว และก็ช่วยอัฟกานิสถานมาถึง 20 ปี สูญเสียทรัพยากรทั้งเงินและคนไปกับอัฟกานิสถานมามากแล้ว และจึงต้องช่วยเหลือแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ อีกทั้งยังไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาสู่ประเทศอีกด้วย เมื่อรู้แบบนี้แล้วจะมองว่าสหรัฐใจร้ายหรือใจดำก็คงไม่ได้ จากเหตุการณ์ล่าสุดที่ตาลีบันสามารถยึดประเทศได้สำเร็จ ส่วนตัวผมคิดว่า ผู้นำของรัฐบาลอัฟกานิสถานต้องพัฒนาประเทศในหลายๆด้าน อีกทั้งยังมีกลุ่มตาลีบันคอยก่อเหตุอยู่แทบทุกอาทิตย์ คงไม่ใช่เรื่องง่ายหากจะพัฒนาทางด้านการทหาร ถึงแม้จะรู้ว่าภายในประเทศมีกองกำลังนักรบอย่างตาลีบันที่พร้อมจะยึดประเทศได้ทุกเมื่อ และรัฐบาลคงคิดว่าหากถูกโจมตีอีก สหรัฐก็คงช่วยเหลือแบบทุกครั้งที่ผ่านมา สุดท้ายแล้วเมื่อสหรัฐถอนทัพจึงทำให้เสียประเทศให้กับตาลีบันในที่สุด ตัดภาพมาที่ปัจจุบันทางโฆษกของตาลีบันได้รายงานว่า ขอรับรองความปลอดภัยของประชาชน เพราะตาลีบันในยุคปัจจุบันไม่เหมือนในอดีตแล้ว ตอนนี้ตาลีบันถือว่าได้เปรียบในทุกๆอย่าง ที่ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าตาลีบันจะเปลี่ยนอัฟกานิสถานให้กลายเป็นรัฐอิสลามอย่างเคร่งครัดอย่างสมบูรณ์แบบ ตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งกลุ่ม หรือตาลีบันในยุคปัจจุบันจะให้สิทธิความเท่าเทียมกันกับเพศหญิงเหมือนที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกทำ เป็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวของกลุ่มตาลีบัน ที่แอดมินได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับฟัง หากผิดพลาดประการใดให้โทษแอดมินเลยนะครับ ผมไม่เกี่ยว ถ้าชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ